สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับ Kru Mint อีกแล้วในรายวิชาภาษาไทย ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรไปกันเด็กๆจำได้ไหมคะ ครั้งที่แล้วเราเรียนกันในเรื่องของคำควบกล้ำแท้ Kru Mint ได้ให้การบ้านไว้เป็นใบงานเด็กๆทำได้ไหมคะ เก่งมากค่ะ และในส่วนของวันนี้ Kru Mint จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับคำควบกล้ำไม่แท้ที่เรานัดกันไว้ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูคำควบกล้ำหมายถึงวันนี้ Kru Mint จะขอทบทวนความหมายของคำควบกล้ำ คำควบกล้ำหมายถึงคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกันประสมสระเดียวกัน และอ่านออกเสียงพยัญชนะต้นสองตัวกล้ำกัน พยัญชนะตัวควบคือตัวหลังที่เป็นเสียงกล้ำจะมีเพียง3ตัวได้แก่ ตัวรอเรือ ลอลิง และวอแหวน คำควบกล้ำจะแบ่งออกเป็น2ชนิด ครั้งที่แล้วเราเรียนกันในเรื่องของคำควบกล้ำแท้ ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของคำควบกล้ำไม่แท้ คำควบกล้ำไม่แท้หมายถึงคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกันพยัญชนะตัวหน้าจะเป็นตัวจอจาน ซอโซ่ ทอทหาร สอศาลา และตัวสุดท้ายคือตัวสอเสือ ทั้ง5ตัวนี้จะควบกับพยัญชนะรอเรือ ประสมสระเสียงเดียวกัน เวลาอ่านจะออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวหน้า และไม่ออกเสียงตัวรอเรือ ถ้าพยัญชนะต้นตัวหน้าเป็นตัวจอจาน ซอโซ่ สอศาลา และสอเสือควบกับรอเรือ เวลาเราอ่านเราจะอ่านออกเสียงตามพยัญชนะตัวหน้า และไม่ออกเสียงตัวรอเรือ เรามาดูตัวอย่าง ถ้าพยัญชนะต้นตัวหน้าเป็นจอจานควบกับรอเรือ จะมีเพียงคำเดียวเท่านั้นคือคำว่า จริง จริง อ่านว่า จริง พยัญชนะต้นตัวหน้าเป็นซอโซ่ควบกับรอเรือ จะมีเพียงคำเดียวเท่านั้นเช่นกันค่ะ คือคำว่า ไซ ไซ อ่านว่า ไซ พยัญชนะต้นตัวหน้าเป็นตัวสอสาราควบกับรอเรือจะมีด้วยกันหลากหลายคำเลยค่ะ เช่นคำแรกคำว่า สี อ่านว่า สี เด็กๆออกเสียงตาม Kru Mint เลยนะคะ เศร้า อ่านว่า เศร้า เศรษฐี อ่านว่า เศรษฐี ปราศัย อ่านว่า ปราศัย ศรัทธา อ่านว่าศรัทธา ถ้าพยัญชนะต้นตัวหน้าเป็นสอเสือควบกับรอเรือ จะมีด้วยกันหลากหลายเช่นเดียวกันค่ะ สร้าง อ่านว่า สร้าง เสร็จ อ่านว่า เสร็จ สร้อย อ่านว่า สร้อย ประเสริฐ อ่านว่า ประเสริฐ สนาม อ่านว่า สนาม ถ้าพยัญชนะต้นตัวแรกเป็นทอทหารควบกับรอเรือ เวลาเราอ่านเราจะออกเสียงเป็นตัวซอโซ่นะคะ จะเปลี่ยนเป็นตัวซอโซ่ เช่นคำว่า ทราย อ่านว่า ทราย ตัวทอทหารควบกับรอเรือจะเปลี่ยนเป็นเสียงตัวซอโซ่ เรามาดูตัวอย่างทอทหารควบกับรอเรือจะมีด้วยกันมากมายหลากหลายคำเลยค่ะ เช่นคำแรก ทราบ อ่านว่า ทราบ ทราย อ่านว่า ทราย ซับ อ่านว่า ซับ พุทราอ่านว่า พุทรา อินทรีอ่านว่า อินทรี ต้นไทรอ่านว่า ต้นไทร ทรุดโทรมอ่านว่า ทรุดโทรม แทรก อ่านว่า แทรก ฉะเชิงเทราอ่านว่า ฉะเชิงเทรา ทรวดทรง อ่านว่า ทรวดทรง หลังจากที่เราได้เรียนรู้กันไปแล้ว ทีนี้ Kru Mint มีเกมสนุกๆให้เราได้ทายคำกัน เด็กๆลองมาเติมคำให้กลายเป็นคำควบกล้ำไม่แท้ที่สมบูรณ์ลองกันดูนะคะ นักเรียนเห็นภาพไหมคือภาพอะไรเอ่ย มีทะเลแล้วก็มีหาด หาดอะไรเอ่ย หาดทรายเก่งมากค่ะ ต่อไป มีโบสถ์มีแม่น้ำ มันอยู่ที่จังหวัดอะไรคะ เป็นวัดชื่อวัดหลวงพ่อโสธร เด็กๆเคยไปไหมคะ ฉะเชิงเทราเก่งมากค่ะ ต่อไปเป็นผลไม้ อะไรเอ่ย มีเม็ดอยู่ข้างใน พุทราเก่งมากค่ะ ต้นอะไรคะ ต้นไทรเก่งมากค่ะ สร้อย สร้อยคอ ต่อไป Kru Mint มีใบงานปราบเซียนให้เด็กๆได้ลองทำกันอีกเช่นเคยค่ะ เป็นใบงานของคำควบกล้ำไม่แท้ Kru Mint มีให้เด็กๆได้เขียนคำอ่านกันให้เด็กๆเขียนคำอ่านให้ถูกต้อง Kru Mint มีคำมาให้และให้เด็กๆได้เขียน เขียนเสร็จแล้วเด็กๆระบายสีให้สวยงาม จากนั้นติดไว้ในสมุดเรียนออนไลน์เหมือนเช่นเคยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของ Kru Mint แล้ว ขอให้เด็กๆได้ตั้งใจเรียนใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ เรียนเสร็จแล้วแบ่งเวลาช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน ทำกับข้าวอะไรที่พอช่วยได้เด็กๆช่วยพ่อแม่นะคะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเนาะ เดี๋ยวเราก็ได้เจอกันในตอนเปิดเทอมนะคะ บ๊ายบาย